ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า สายการบินไทยสายการบินแห่งชาติพาคุณมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ และจากสนามบินนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่เพียงแค่ห้านาที เราจะสะดุดตากับสถาปัตยกรรม ซึ่งสีสันโดดเด่นมากเลยนะคะ ที่นี่คือโรงแรมซันพาลินีค่ะ เกิดจากความรักนะคะของคุณหมอสมพงษ์ดีอันราบ และก็ไปหลงไหลสถาปัตยกรรมของต่างประเทศมา จึงได้นำเอาทุกๆ สิ่งที่ท่านชอบมารวมกันที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นตึกทัสคานีจากอิตาลี หรือว่าตึกแบบอัมสเตอร์ดัมที่ฮอลแลนด์ หรือแม้แต่โบสถ์ที่อินเทอร์ลาเคนสวิตเซอร์แลนด์ก็ถูกนำมาจัดรวมและตกแต่งขึ้นเป็นทั้งโรงแรมและร้านอาหารค่ะ ถ้าคุณอยากมาสัมผัสความเป็นทัสคานีของโรงแรมซันพาลินีนะคะ ก็ต้องรีบจองเข้ามานะคะ โรงแรมที่นี่มีแค่ สิบแปด ห้องแค่นั้นเองค่ะ แต่คุณจะได้สัมผัสความกระจุ๋มกระจิ๋มแบบลงตัวของทัสคานีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดดเด่นสะดุดตาด้วยโบสถ์สไตล์อินเทอร์ลาเคนนะคะ ภายในนี้ก็คือร้านอาหาร Daddy Antiques Cafe and Restaurant ค่ะ ซึ่งคุณหมอสมพงษ์ดีอนันต์ลาภนั้น ได้เก็บของสะสมที่รักมาช่วยชีวิตนะคะ และบรรจงแต่งภายในร้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง นาฬิกาหรือปากกา จะมีของพิเศษอีกมากมาย ซึ่งเจ้าของได้บรรจงเอามาตกแต่งภายในร้านแห่งนี้ค่ะ ซึ่ง Daddy Antique ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาถึงเชียงใหม่นะคะ เมนู สาม จานนี้คือเมนูที่อิงอิง recommend นะคะว่ามาแล้วต้องสั่งเพราะไม่สั่งเนี่ยคุณพลาดแน่นอนค่ะ อย่างจานแรกเนี่ยจะเป็นขาหมูเยอรมันนะคะ ซึ่งเชฟเขาไปเรียนรู้เทคนิคจากประเทศเยอรมันมา ใช้เวลาถึง สาม วันเต็มๆ มาแล้วต้องสั่ง ส่วนอีกจานเป็นเมี่ยงปลากระพงนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่เอาใจคนที่ต้องการทานอาหารเพื่อสุขภาพ ถ้ามาแล้วต้องสั่งเด็ดขาดเลยนะคะ เมี่ยงปลากระพง ส่วนอีกจานหนึ่งเป็นอาหารจานง่ายๆ ซึ่งเรียกว่าใครๆก็ต้องสั่ง แต่ที่นี่มีความพิเศษไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ ไก่กรอบกะเพราของที่นี่จะเด็ดขนาดไหนต้องลองมาที่ Daddy's Antique ดูนะคะ อีกหนึ่งร้านที่อิง recommend ว่าถ้าคุณมาพักผ่อนที่เชียงใหม่โดยสายการบินไทยสายการบินแห่งชาติแล้ว คุณจะแวะหาอาหารอร่อยๆรับประทาน ก็ที่เลยนี่ค่ะ ซันพาลินีที่ Daddy's Antique ค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย Prima Lifetime นวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม เอวิสบริการรถเช่าทั่วประเทศ